ไอ้
เฮ้ย
เป้าเข้ามาเว้ย
เย็ดเนียน
ก่อนว่าผม
คนป่ามาแล้วไอ้สัตว์
แต่กูมีเนี่ยย่นแต่กูมีเนี่ย
ไม่เป็นไร
มันเล่นตัวซ้ำกันได้เหรอ มันเล่นตัวซ้ำได้
ไม่ได้
แตก
มันทีได้ยิง
ป้ายิงไม่โดน
ยิงเมื่อกี้เราดูยิงกูดิเลย
ตาย
ไม่โดนตัวเลย
ไม่ใช่แต่ไม่มีเลยผมที่ผมเล่นผมนี่ผมใช้เด็ด
สายเมียพูดกันหนู
ฮะ
ไม่เคยรักไม่เคย
โอ้โหอัซินอัลลอฮ์ไวปอน
اللهم نويت أصلي ركعتين سنة العشاء الله أكبر.
อัลลอฮ์ไวปอน
หัวกูพี่คุณมึงยิงหัวโดนคือมึงยิงโดนหัวกูพี่
โอ้โห
มันเป็นอย่างนี้ได้ไงเล่า
กลางตาย
ไอ้ยมาคุโรอุโนจีกูทำไมชื่อนะ
กูตาย
ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ช่วยแล้ว โอ้ชิ
พี่มึงบอกว่า
ชิ
กูเห็นมีคนเป็นแดด
จะแบบนี้ได้ไงเล่า
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ผมไม่อยากจะเชื่อ
ให้กูตาย
มาคุโรนี่มาคุโรอุโนจิไปเลย
Emotional damage
โอ้
โดนระเบิด
Emotional damage
โดนทนายยิงกระบาล
เฮ้ยเฮ้ยเราอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบ
อย่าทำนี้
เฮ้ยเฮ้ยเราอย่าทำแบบนี้ อย่าทำ
อย่าทำนี้
โดนกับ
ให้เธอขี่กวางแล้วลอยขึ้นไป
อย่าพิษ
เกลียดกันทุกคนนะ
ธนูระเบิด ที่ ไอ้เกียโดนยิงไง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ระเบิดไฟของกูระเบิดไฟกูระเบิดไฟกูตาย
ไอ้เหี้ยมันเล่นง่ายกว่าวอร์โซนอีกไอ้สัตว์
ไม่โดนระเบิดไฟกูตาย
มันวิ่งผ่านไอ้เม็ดมันวิ่งผ่านตูดไปแล้วแต่มันไม่สนใจมึงอะมันเห็นมึง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
ไปเลย
โอ้เจ้าป่ายังขับเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยธนูหายไปได้หมด
ไปเลยธนูสังทองลูกระเบิด
โอ้ยเหี้ยกูติดใครนะเมื่อกี้เนี่ย
เจ้าป่ายังขับเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเย็ดแม่มันมีคนเอา minigun มาได้ยิงพวกเราด้วยเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้ยยิงมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้ายยิงเต็มเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเล่นยากจริง
มันเล่นยากที่มันตายกันง่ายนี่แหละเว้ยคือถ้ามันตายไม่ง่ายอ่ะต้องกูเอาเก็บหมดอ่ะ กูโม้ไปแล้วแหละ
โอ้โหโดนยิงไอ้เหี้ย
เท่เลย
อัซินอัลลอฮ์ไวปอน
มันยืน
เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
กูตาย
คือแบบนี้มันจะดีมากเลยว่าถ้า skill มัน cooldown เร็วอะแต่มันไม่อะ
skill มันต้อง
เอาไปหนวดกุ้ง
นี่กองทัพจีนมาเลยสัตว์
เจ๊
กวนดูกูคือกวนดูไอ้น้อง
กูคุยอะไรพี่
ข้าเทพยอเองรู้จักไหม ไหนไหนพิสูจน์หน่อยท่านเทพ
Feel the sun Feel the sun
โหระยะ
ตัวละครกูยกปืนขึ้นแล้วยิงโดนมาได้ไงไม่รู้
Feel the sun
พี่
ไอ้เหี้ยพี่หยิบไม่ฟิวเดอะซันเนี่ยนะ
พี่กูพี่เลิกบ้าพี่
Feel the sun
ไม่มีความเป็น
Feel the sun
แม่งยิงโดนแล้วไม่ตายเศร้า
Feel the sun Feel the sun Feel the sun
กูขอร้องเลิกบ้าดิ
มันกระตุกแล้วไงวะ
Feel the sun เฮ้ย
เรื่องมันเดียวเอง คนอายุ
Feel
RPG ประเทศไทยอ่ะทุกคน
Feel the sun Feel the sun
เลิกแหกปากเออขอร้องละ
Feel the sun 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะ Feel the sun ต่อเลย
พี่
Feel the sun ไอ้เหี้ย
พี่ถ้าคุณมึงจะเล่นอย่างนี้นะพี่ปากเลยพี่ขอร้อง
Feel the sun
ปาก
เออ
มึงดูวงระเบิดดิ มึงดูวงระเบิดดิแม็กดิ
เอาบล็อกกันไว้บล็อกกันไว้แล้วบล็อกกันไว้แล้วจะได้ Feel the sun เอา
วิ่งยิงเลย
ฟิว
อยู่เต็มเลย
เกมนี้สนุกจริงๆฟิวปัสซัน
อย่าเลยพี่ โอ้ย
โอ้ฟิวเดอะซัน
แล้ว เหี้ย
เนี่ย
กู
พี่
พวกกระจอกเว้ย
ได้อันดับสองกูได้อันดับสอง
พี่ขอร้องละ
เออ
เลิกกากเถอะพี่
เฮ้ยที่หนึ่งเหรอ
อืม
เฮ้ยฟิวเดอะซัน
เฮ้ย พี่พี่โลโคตรแปลกใจพี่เล่นในคอมอ่ะ
เล่นในคอมมันเลยยิงโดนง่ายไง
เทพยอนคืนชีพไล่สัตว์
หุบปากพี่ ขอร้องแหละ
อย่างน้อยก็ไม่ได้มาวิวเหลือซานพี่ก็เปลี่ยนไปพูดได้บ้าง